ก็สวัสดีนะครับพี่ๆนะ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้จะมาแจกของให้ฟรีๆนะครับ ให้ฟรีๆนะ ก็คือนะครับก็คือสำหรับลูกค้าที่ได้ นะ ลูกค้าที่ได้ไปก็คือ เสียค่าส่งเองออกค่าส่งเอาเองเนาะ เนี่ยตัวนี้เนี่ยท้ายเนี้ยผมยังไม่ได้เซาะร่องเนาะ ยังไม่ได้เซาะร่องลูกค้าอยากได้เอาไปทำ ใส่แบบไหนก็รางอลูรางไม้ก็ เอาไปได้เลยไปเซาะเอาได้เลย เนี่ยครับสวย นะสวยนะไม้ประดู่นะครับ กำคอ นะครับตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ที่ให้ฟรีนะครับที่ให้ฟรีเพราะว่าเห็นไหม ตรงท้ายมันจะงอมาด้านขวานิดนึงเนาะเนี่ยก็คือผมจะเอาให้ลูกค้าฟรีๆเลย แต่ว่ามันเป็นไม้ประดู่แบบลายก้างปลานะสวยมากๆนะเดี๋ยวผมจุ่มน้ำให้ดูนะมันเป็นลายสวยเพราะว่า เนี่ยทีแรกผมว่าจะทำให้ลูกค้าแหละแต่พอดี ท้ายมันงอมาแบบเนี้ยเนี่ยงอมานิดนึงแบบเนี้ยแต่ถ้าปรับใส่ ปรับให้มันตรงนะปรับ เนี่ย ปรับตรงนี้ให้มันตรงมันก็ได้เหมือนเดิมปกติแต่วันนี้จะเอามาแจก ให้ลูกค้าฟรีๆนะสำหรับผู้ลูกค้า FC ที่ติดตามช่อง YouTube เท่านั้นนะถ้าใครไม่ได้ติดตามผมถึงจะทายถูกผมก็ไม่ให้ นะครับ เห็นไหมครับ ลายของมัน เห็นไหม นะครับสวยเหมาะประดู่แดงๆเลย นะครับ เห็นไหม สวยมากๆครับ ลายก้างปลาเดี๋ยวให้ดูในร่ม เนี่ยครับพอโดนแลกเกอร์เข้าไป นะมันย้อนแสงครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเคลือบแลกเกอร์เอาเดี๋ยว แสงเยอะจัดเนี่ยครับ สวยเลยเห็นไหม นะครับนี่ นะครับสำหรับผู้ที่ติดตาม ตากแดดมันแห้งก่อน สำหรับลูกค้า FC ที่ติดตามนะผมแจกให้ฟรีๆนะครับมีกติกาเล่นง่ายๆไม่ได้อะไรมากมาย เนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามก็คือผู้ที่ได้ก็คือออกค่าส่งเอาเองนะครับ นะออกค่าส่งเอาเองเนาะ ลูกค้าเอาไปเซาะร่องแล้วก็เคลือบสีทำได้นะครับ ทำได้เลย กติกาก็คือจะเริ่ม นะครับ หลังจากที่ผมเริ่มหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับผม สิ้นสุดเวลาก็คือ พรุ่งนี้เช้านะครับ 10 โมง เนาะผมเริ่ม นี่ก็เนี่ยครับ 10 โมง 10 นาทีนะพรุ่งนี้เช้าก็คือพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมลง ดูวันที่ก่อนครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 20 มิถุนายนนะครับปี 67 นะครับ 20 มิถุนา 67 ก็คือนะครับ จะหมดเวลาทายนะครับ ทายผลเนาะก็คือวันที่ 21 มิถุนา 67 นะครับเวลา 10.00 นะครับก็คือหมดเวลาปุ๊บนะครับหลังจากนั้นก็ถึงจะทายถูกก็ไม่ได้นะครับ เนาะ เนี่ยผมให้ฟรีๆเลยนะครับแจกให้ฟรีแล้วก็ส่งให้ลูกค้าออกค่าส่งเอาเองนะถ้าได้นะ ผมให้ลูกค้าที่ติดตามนะถ้าท่านไหนที่ไม่ได้ติดตามผมก็ ผมไม่ให้นะผมจะยกให้ท่านอื่นนะครับถ้าทายถูกเนาะ กติกาก็คือง่ายๆเลยเอาแบบอะไรดีเนาะให้ทายอะไรดีวะ อุ้ยมืด เอานี้แล้วกันนี่ เดี๋ยวมันย้อนแสง เนี่ยให้ทายพวงกุญแจผมเนี่ยมีกี่ดอก นะ พวงกุญแจที่ผมกำไว้อยู่เนี่ย พวงกุญแจที่ผมเปิดห้องเนี่ย นะครับมีทั้งหมดกี่ดอก นะมีทั้งหมดกี่ดอก ถ้าลูกค้าท่านไหนทายถูกเป็นคนแรกนะย้ำว่าเป็นคนแรกนะครับได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ทายถูกนะครับก็รับไปเลย นะครับท้ายนู้นนะครับ ท้ายนั้นนะ ถ้าผมทำเซาะร่องก็เป็นพันนะครับนะตัวนี้ เนาะท้ายตัวนี้นะครับแต่ผมให้ฟรีๆลายสวยด้วยนะครับ ก็คือให้ลูกค้าทายว่าพวงกุญแจที่ผมกำไว้อยู่นี้มันมีทั้งหมดกี่ดอก นะ ถ้าลูกค้า FC ที่ติดตามท่านไหนทายถูกก็รับไปเลย นะครับเดี๋ยวผมส่งให้พร้อมกับชุดนี้ นะพร้อมกับงานชุดนี้ก็กำลังใส่ไกลให้นะครับ ผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆนะ เนาะ อย่าลืมใส่ชื่อนะครับ ผมลืมบอกนะครับใส่ชื่อแล้วก็หมายเลขนะครับ ใส่ชื่อแล้วก็หมายเลขด้วยนะครับใส่ชื่อแล้วก็หมายเลขด้วย นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็หมายเลขนะครับถ้าใครทายถูกเดี๋ยวผมตอบกลับในช่อง YouTube นะอย่าลืมติดตามด้วยนะใน ถ้าทายถูกแล้ว ผมตอบกลับว่าทายถูกหรือยังไงก็ เดี๋ยวจะพลาดกันเนาะก็คือใส่ชื่อแล้วก็หมายเลขที่จะทายนะครับ หมายเลขที่จะทายนะครับผม ว่ากุญแจผมมีกี่ดอกนะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับให้โชคดีทุกๆท่านครับมันๆนะ ขอบคุณครับ